เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Yabatanien ซังใน part ที่สอง เกมแก้ปริศนาเพื่อช่วยสาวน้อยออกจากกับดักมรณะ ที่กำลังจะฆ่าพวกเธออย่างโหดเหี้ยม หลังจากที่คราวก่อนเนี่ยผมลองเล่นเกมนี้ไป แล้วก็ได้ game over มานะครับ วันนี้เราก็จะมาตามหาฉากจบแรกของเรากัน ก่อนอื่นเลยผมขอสารภาพว่า ผมแอบไปดู spoil คลิปของคนญี่ปุ่นมานิดนึงนะครับ นิดนึงจริงๆ คือไม่ได้ดูว่าเขาทำอะไรบ้างนะ แค่กดเข้าไปในคลิปแล้วก็ดูตอนท้ายเอาว่าเงื่อนไขแบบไหนที่จะทำให้เราได้ฉากจบบ้าง ซึ่งมันก็ทำให้ผมช็อกไปเลย เพราะฉากจบแรกที่ดูเหมือนกับง่ายที่สุดเนี่ย คือการช่วยเด็กสาวทุกคนออกมา แบบไม่มีใครตายเลยเว้ย วันนี้ผมอาจจะต้องเค้นสมองทั้ง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ออกมาใช้ให้หมดอะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย สิ่งแรกที่เราทำได้ในเกมนี้ก็คือการผลักกระถางต้นไม้ลงไปนะครับ ซึ่งมันจะมีกุญแจซ่อนอยู่ใต้กระถาง เราก็เก็บมา แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ พอกระถางตกลงไปแล้วเนี่ย มันจะไปโดนเข้ากับสารเคมีข้างล่าง และต้นไม้มันจะเริ่มกลายพันธุ์เป็นต้นไม้กินคน เพราะฉะนั้นคนแรกที่เราต้องช่วยเนี่ยก็คือน้องที่ติดอยู่ในไห และผมควรจะ save ก่อนเลยนะครับ วันนี้มาแบบจริงจัง gaming มาลุยกันเลย อ่า รู้สึกว่าเราต้องรอให้ต้นไม้โตขึ้นมา แล้วเราถึงจะปีนขึ้นไปได้ ใช่ไหม เอ๊ะ หรือผมเข้าใจอะไรผิด อ่ะ ได้แล้ว เอาล่ะ เราต้องรีบไป อ่า ทางนี้ เอ๊ะ แต่เราออกไม่ได้แฮะ อ่า รอบที่แล้วเนี่ยผมไขกุญแจช่วยน้องคนนี้ไว้ใช่ไหม วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนในคราวที่แล้ว <laughs> ทุกคนอยากเห็นผมกดปุ่มใช่ไหมล่ะ อุ้ย เอ้า อาเล <laughs> มีการอาเลด้วยนะ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ก่อนหน้านี้อ่ะเหมือนประตูมันปิดอยู่นะครับ หมายความว่านี่เป็นสวิตช์เปิดประตูเว้ย ซึ่งใครๆก็ต้องคิดว่าการกดปุ่มนี้เนี่ยทำให้น้องตายแน่ๆใช่ไหม หมายความว่าผมว่าเกมอ่ะจงใจหลอกให้เราใช้กุญแจเพื่อช่วยน้องคนนี้ ซึ่ง <laughs> ความจริงแล้วกดปุ่มแล้วน้องไม่ตาย เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วกุญแจเนี่ยอาจจะจำเป็นในการใช้ที่อื่นก็ได้นะ เราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน มันมันเอาไปไขได้หลายอย่างนะครับ ปึ๊บ เราขึ้นมาข้างบน เพื่อไปเอาค้อนก่อนเลย เพื่อมาช่วยน้องคนนั้น ลงข้างล่าง แล้วก็แก้ puzzle อันนี้ ได้ค้อนมาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าน้องอยู่ไหน <laughs> อยู่ข้างล่างวะ หวังว่า หวังว่าจะไปถูกทางนะ จริงๆผมควรจะเซฟก่อน อะ น้องไม่ได้อยู่นี่เหรอ เวรแล้ว ฮะ ยังทัน เรียบร้อย
ありがとうね。
ขอบคุณนะจ๊ะ ช่วยเลดี้ออกมา เล เลดี้เหรอ ทำไมชื่อมันดูน่าสงสัย เอาล่ะ เซฟ ตอนนี้ก็เบาใจไปได้เปราะหนึ่ง น่าจะยังไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ใครตายนะครับ ผมว่าจะลองสำรวจที่นี่เพิ่มอีกหน่อยว่า เราใช้กุญแจที่ไหนได้บ้าง กุญแจสีเทา ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้นี่คือเครื่องอะไรด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> มันเหมือนเครื่องเครื่องย้ายมวลสารในภาคสองใช่ไหม แต่ว่าภาคนี้มันก็ไม่น่ามีไอ้ที่วาร์ปนะ ไอ้กลไกปั๊มกุญแจ เหมือนบันไดเนี่ยมันล็อกอยู่ป่ะ เราไขได้ แต่ขอเซฟก่อนนะครับ เพื่อความแน่ใจ คือไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมกับการไขบันไดตรงนี้ อืม ส่วนอันนี้เรายังไม่ทำแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะร่วงไปปักหัวน้อง อันนี้เป็นบันไดลงมาข้างล่าง ถ้าไปซ้ายจะเป็นตรงนี้ ขวาคือ คือน้อง อืม เอาล่ะ ถ้าผมหมุนบันไดล่ะ โอ้โอ เอ๊ะ มันน่าจะเป็นเครื่องดึงฟันนะ ไอ้เดนทัลนี่น่าจะเกี่ยวกับฟัน ดึงฟัน อะไรเนี่ยมันเครื่องอะไร อ่า ไม่รู้ว่าคือเครื่องอะไรนะครับ เอ้ย หรือว่าจะเป็นไอ้เครื่อง เครื่องทำยาแก้ซอมบี้อ่ะ คือมันมีน้องขาสวยใช่ไหมที่เป็นซอมบี้อ่ะ ข้างในกรงของน้องอ่ะ มันมีข้อมูลสำหรับทำยาอยู่ด้วย แต่ว่า part ที่แล้วผมไม่รู้ว่ามันต้องเอามาทำยาตรงไหน บางทีมันอาจจะเป็นไอ้เครื่องนี่แหละ โอ้ หมายถึงหมายความว่าเรา เราอาจจะต้องรีบมาตรงนี้ อืม มั้ง อ้าว ติดซะแล้ว <laughs> แล้วขึ้นแล้วลงไม่ได้ด้วย อะไรวะเนี่ย เอาล่ะ ผมว่าผมจะไปเอากลไกของตึกลงก่อนแล้วกันนะ ข้างล่างนี่ ปึ๊บ ไม่ ใช้คีย์การ์ดสิ โอเค ปึ๊บ ดึงออก อ่า นานี้เฮ้ย ทำไมน้องตายอ่ะ คือถ้าเราเคลื่อนตึกแล้วน้องจะตายเหรอ <laughs> หมายความว่าเราต้องช่วยน้องคนนี้ก่อนจะเคลื่อนตึกด้วย โอ้ งั้น งั้น งั้นบางทีผมอาจจะยังไม่ควรใช้กุญแจไขบันไดหรือเปล่า เออ แต่ว่าเราต้องไขบันไดอยู่ดี ถ้าหากเราอยากช่วยน้องขาสวย อืม หมายความว่ามันต้องมีกุญแจที่อื่นใช่ไหม มันมีกุญแจอยู่แถวนี้บ้างไหม ที่ดึงฟัน อ่า เราต้องหาว่ามันใช้ตรงไหนนี่แหละ ไอ้ที่ดึงฟันบ้าๆเนี่ย ขอสำรวจก่อนนะครับ บ้าเอ้ย ตอนแรกคิดว่าจะชิวๆแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่เกมมันไม่ง่ายแบบนั้น อืม ตืด เอ๊ะ เอ้า เรายัง เรายังลงข้างล่างได้อยู่อีกด้วยเหรอ ไม่ต้องมีบันไดแต่มันปีนได้ เหมือนมันมีบันไดสองชั้น หรือว่าไอ้อันเนี้ยมัน มันคือฟันวะ จริงๆแล้วมันคือฟันใช่ไหม ถ้าผมใช้ที่ดึงฟัน อ่ะ มันได้ เอ๊ะ เอามาแกรม คืออะไรวะเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเอาไปปั๊มกุญแจได้ปะ อ่า มีคนบอกว่า part ที่แล้วอ่ะผมเผลอใช้แบตเตอรี่ไป คือเพราะว่าผมเอาแบตมาวางตรงนี้ แบตผมเลยหมดนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราน่าจะเอา เอากุญแจไปปั๊มได้นะ <laughs> ถ้า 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 ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ไม่ ไม่ใช่ทางนี้ อ๋อ น้องโดนดึงฟันคงยังไม่ตายหรอกมั้ง นี่ เราวางไป ปึ๊บ เฮ้ย ชีวิตดี อ่า ปั๊มได้ อ๋อ เหมือนมันใช้พลังจากแบตเตอรี่หนึ่งนะ ก็คือเราจะได้กุญแจมา เพื่อไปช่วยน้องข้างล่าง คนนั้น ติ้งนอง แล้วเราค่อยเลื่อนตึก อ๋ออัจฉริยะ
顔面やばく
ช่วยน้องแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ ถึงรอบที่แล้วจะทำน้องตายก็ตาม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอดูให้แน่ใจก่อนว่า ผมเลื่อนรถรางมายัง อ่า เลื่อนกลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตึกด้านข้างกัน ชีวิตยังดีอยู่ตอนเนี้ย <laughs> เมื่อกี้แค่เหวอนิดหน่อย แต่ อ่ะ เปิดคีย์การ์ดก่อน อย่างไรก็ตามเราควร save นะครับ เพื่อความปลอดภัย ฮึบ สวยไม่มีใครตายกับการกระทำครั้งนี้ สวยงามสวยงามสวยงาม เอาล่ะ แล้วเราก็ต้องกลับไปเลื่อนรถราง ตรงไหนวะเนี่ย นี่ ไปเลย ดึง ทีนี้เราจะไปตึกด้านข้างได้ และ ไปช่วยน้องๆที่อยู่ตึกนั้นกัน รวมทั้งน้องขาสวยด้วย เออจริงๆเราช่วยน้องขาสวยได้นะ เอแต่เราต้องมีอันนี้ก่อนหรือเปล่า หวัดดี อืม save save อีกรอบนะครับ ขอขอ save รัวๆเป็นเกมผีอ่ะแบบเหมือนเราจะตายได้ตลอดเวลา อ่ามีคนบอกผมว่าตรงนี้จริงๆมันเป็นกลไกชาร์จแบตถูกแล้วนะครับแต่ว่า ผมต้องทำอะไรบางอย่างก่อนซึ่ง ไม่รู้ว่าคืออะไร อ่า ฝั่งนี้เราไขไม่ได้ ตรงนี้มีน้องขาสวยอยู่อ่ะ ผมลองเลยแล้วกัน เก็บ Medicine Data มา ข้อมูลสำหรับทำยานะครับ ผมว่าเราอาจจะต้องไปปั๊มยาให้เร็วอะแล้วออกมาใส่น้องให้ทันก่อนที่น้องจะตายเอาละรีบวิ่งเลย ปึ๊บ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  ห้ามผิดแม้แต่มูฟเดียว ไป โอ้โอทางไหนนะข้างบน บนสุด เอาละขวาและ เอ๊ะ <laughs> มันต้องเอาตึกมันต้องเปลี่ยนตึกก่อน โหลด save เลยไม่งั้นน้องโดดแน่โอเคเราต้องกลับไปเปลี่ยนตึกก่อนด้วยนะ ไม่งั้นไม่งั้นไม่ได้นะครับ โห เกมมันร้ายจริง ดีนะผมไหวตัวทัน ผมมีพลังข้ามเวลา เอาล่ะต้องกลับมาเสียบปลั๊กก่อนด้วย หอ ตืดแต่แนว วางแบตใหม่ด้วยอะ เผื่อมันชาร์จให้ นี้ไม่มีอะไร เอ้า เอ๊ะแต่เราไปหาน้องขาสวยไม่ได้ ฮะ อืม แล้วตรงนี้เราควรจะต้องทำยังไงใช่ไหม ลงมาข้างล่าง ข้างล่างก็ไปไม่ได้นะ แปลกชะมัด ผมต้องไปหาทางก่อนอะ ผมเดินวนไปวนมาสักพักแล้วและคิดว่า <laughs> เราทำอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากคิดอยู่นานเนี่ยผมก็ได้คำตอบว่า ไม่ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมว่าจะลองกดอันนี้ดู และมาดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง เราเก็บกุญแจทองนี่ไม่ได้ใช่ไหม และ โอ้ แผ่นทองแดง ทำอะไรได้อะ เอ๊ะ วางนี่เหรอ What? อ๋อ มันทำให้เกิดปฏิกิริยาเกิดไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อ มันชาร์จแบตให้เรา ว้าว เดี๋ยวคิดก่อนนะทำอะไร ได้แบตมา เหมือนน้องที่โดนกรดเนี่ยเขายังไม่ตายนะ หมายความว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นนาทีทองของเรา เราปั๊มกุญแจได้ อ่ะโอเคผมนึกออกแล้ว โอเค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  เฮ้ยมันต้องได้สิ คือกุญแจทองเนี่ยมันจำเป็นในการช่วยน้องที่โดนกรดลาดอยู่นะครับ และเขายังไม่ตายด้วย เขาให้เวลากับเรา หมายความว่าต้องรีบวิ่งแล้ว แทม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 ไขฮึบ เอานี่มา แล้วก็รีบไปตัดโซ่ น่าจะยังไม่ตายนะ ชึบ yes
お化粧しなきゃ。
โอ้โห น้องเจ็บปวดนิดหน่อยแต่รอดมาได้ yes เราทำสำเร็จอีกคนนึงแล้ว เซฟ เอาล่ะ ผมว่าเราต้องไปเอาแบตเตอรี่มาชาร์จใหม่ก่อนนะ มันน่าจะจำเป็นในการช่วยคนอื่นอีก เราได้กลไกชาร์จแบตเตอรี่มาแล้วอ่ะ โคตรเจ๋ง ปึ๊บ รอ นี่ แล้วไงอ่ะ เดินไปเดินมา อุ้ย ได้กุญแจทองอีกอันหนึ่งด้วย อ้าว เอาหมด อ้าว กรดหมด <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ผมพลาดหรือเปล่าวะ มันมันต้องชาร์จแบตก่อนไหม ฮึม สรุปว่าเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> บ้าเอ้ย เอาล่ะ เอาแบตไป แล้วแล้วก็รีบ ผมต้องรีบเอาแบตกลับมาวางด้วย ไม่งั้นมันน่าจะไม่ได้ ปึ๊บ กลับมาตรงนี้ วางไว้ ปั๊มกุญแจ รีบดึงแบตออกเลย อ่า ระหว่างทางเนี่ยเราเอาแบตวางไว้ด้วย อ่า มันน่าจะชาร์จไปด้วยนะครับ แบบนี้ เออ นี่แหละของจริง ลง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  ไข ตัดโซ่
お化粧しなきゃ。
เย้ สำเร็จ นี่ไงเราได้แบตเต็มมาด้วย เอาล่ะ แล้วก็คิดว่า เอาแบตไปช่วยใครได้บ้างใช่ไหมอืม มันมีน้องที่โดนถอนฟันอยู่อะตรงนั้นวางแบตได้ มันเหมือนเครื่องทำกระแสไฟฟ้าบางอย่างเลยอะ ไม่ อืม แล้วมันทำอะไรใช่ไหม งั้น ลองไหม ไปเลย ลูกบอลของฉัน อึ๊บ ไม่ตาย โอ้ interesting อ๋อ มันเป็นแม่เหล็ก นี่เอง ก็คือมันสร้างกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ทำให้ดูดเจ้ากรรไกรนี้ไปได้ ไม่ให้ตกใส่หัวน้อง ว้าว ทีนี้เราก็แค่ต้องไปตามหากุญแจเพื่อมาไขน้องออกไปใช่ไหม แล้วน้องน้องปลอดภัยแล้ว <laughs> แล้วเราก็ได้แบตมาขีดนึงด้วย เอาล่ะ เอาล่ะ เอาไปทำอะไรต่อดี อืม ตอนนี้เราได้กรรไกรมาแล้วนะครับ ซึ่งกำลังคิดอยู่ว่ากรรไกรใช้ทำอะไรได้ มันมีน้องคนหนึ่งที่ที่โดนขึงอยู่ อ่า นี่ไงน้องโดนขึงอยู่ ถ้าเราตัดเชือก อ่า แล้วก็กด <laughs> น้องหลบว่ะ
もう待てないぜ。
โดเอ้ย อุ้ย ของเต็ม
ふん。
อ่ะ ช่วยน้องออกมา เย้ ปัญหาต่อมาคือ เราจะทำยังไงเพื่อช่วยน้องขาสวย ผม ผมไม่แน่ใจเพราะว่า ถ้าหากเราเอาตึกขึ้นปุ๊บเนี่ย เราจะเดินมาฝั่งนี้ไม่ได้ แต่ว่า อ่า บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับไอ้รูตรงกลางหรือเปล่า ถ้าเราเอานี้วางทั้งสองฝั่งเนี่ย มันจะเป็นการเปิดรูตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เดินผ่านไปผ่านมาได้ไหมนะ เราจะเดินผ่านได้ไหม ตรงนี้ เมื่อมันเดินผ่านไม่ได้อยู่ดี ฮึม หรือบางทีเราอาจจะต้องปล่อยจรวดก่อนช่วยน้องขาสวยอะ่ะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราน่าจะต้องลงไปช่วยน้องหัวเขียวคนนี้นะครับ เก็บยามา เอาล่ะ ซึ่ง save ก่อนได้ไหม save <laughs> เกมมันจะปั่นผมไหมเนี่ย อ่า เท่าที่รู้เนี่ย น้องตรงกลางคือตัวจริงนะครับ เพราะฉะนั้น เราช่วยตัวปลอมมา
お家に帰りたいの。
ทำไมตัวปลอมพูดได้วะ อยากกลับบ้านจังเลย เอ๊ะ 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 มันตัวปลอมจริงเหรอวะ เฮ้ยมันแปลกๆอะถ้าผมช่วยอันอื่นอะ เฮ้ย โอ้มันสุ่มด้วยเหรอเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ position เดิมนะ คือผมคิดตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วว่าเราน่าจะเอาตัวปลอมอะไปใส่จรวดแล้วก็ยิงออกไปได้ <laughs> ตามนั้นนะครับ เราก็มาตรงนี้ แล้วก็เอา อันนี้มาปิดไว้นะครับ ต่อมาก็มาเสียบปลั๊กปึ๊บซึ่งไฟจะไม่ติดนะครับเพราะว่าเราเอาแผ่นไปคุมไอ้แผงโซลาร์เซลล์ไว้ แล้วก็กลับไปที่แผงโซลาร์เซลล์ พอเราเอาแผ่นที่คลุมอยู่ออกเนี่ยไอ้แท่นปล่อยจรวดก็จะขึ้นมา yes มันมาแล้ว และเราก็เข้าไป ทีนี้ก็ได้เวลาส่งตุ๊กตาขึ้นจรวด สู่ความเวิงว้างอันไกลไกลไกล save save ก่อน save ก่อน อืมหวังว่าเกมจะไม่ troll ผมเช่นเคย ไปเลย สู่ความเวิงว้าง อันไกลโพ้น แล้วไงต่อใช่ไหม อืม พอ คือผมเดาว่าพอเราปล่อยจรวดแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ตึก อ่าย่อลงแล้วเราเดินไปสองฝั่งได้ นี่ไง มั้ง มั้งนะ ใช่เหรอวะผมผมก็ไม่รู้อะ แต่หวังว่ามันจะได้ นี่ไง แต่รอบนี้ไม่มีใครตายด้วยนะแสดงว่าอันนี้แหละของจริง ก็คือมันจะเปิดทางใหม่นะครับให้เราเดินไปหาน้องขาสวยได้ เอาล่ะ รอบนี้แหละ ถึงเวลาที่เราจะช่วยน้องขาสวยกันแล้ว มาเริ่มกันเลย หยิบข้อมูลทำยามา ผมว่าก็ง่ายๆนะเราก็แค่ต้องไปทำยาให้ทันแล้วก็กลับมาช่วยน้อง ซึ่ง ถ้าผมไม่หลงทางมันก็ได้แหละ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรให้หลงนะ <laughs> เอ๊ะ อันนี้อะไรวะ ควรไข่ไหม งั้นเราต้องกลับมาเพื่อ ดันตึกขึ้นไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เราต้องช่วยน้องขาสวยก่อนเอาจรวดขึ้นเหรอ อะไรวะ เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
Later.
อะ เอ๊ะ อะไรอะ วัด หืม ผมว่ามันเหมือนเครื่องวาร์ปจริงๆแล้ว เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ผมว่ามันมันน่าจะวาร์ปมาจากข้างล่างได้ป่ะ เฮ้ย ถ้าได้เราช่วยน้องขาสวยได้นะ เอาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเครื่องวาร์ป เอาแล้วตู งงไปหมด นี่ไง เอ๊ะ อ่า เราต้องอาจจะต้องกดสัญลักษณ์ให้เหมือนกันด้วย เอาอ่ะ กลไกจากภาคเก่า โอ้อันนี้ผมย้อนกลับมาเดินวนไปวนมานานมากเลยนะ ได้ไหม เฮ้ย มา มาลองช่วยน้องขาสวยอีกรอบนึง ต้องได้แล้ว เธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป รอก่อนนะน้อง เดี๋ยวพี่กลับมา ก็คือทางขึ้นปกติเนี่ยมันขึ้นไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องใช้ กลไกวาร์ป ต้องไขนี้ด้วยไหม เชื่อมสายว่ะ เอาแล้ว ใส่ข้อมูลยาลงไป ปึ๊บ ปั๊มยา กดปุ่ม เรียบร้อย เนี่ยเรียบร้อยไหม ไม่เหรอ <laughs> ต้องกดเรื่อยๆด้วยเหรอ โอ้เสีย เสียมูฟทีละอันด้วยนะ กดกี่ทีอะ <laughs> กดจนเต็มนะครับ ได้ตัวแก้ไข ดี เอ็น เอ มาแล้ว สักอย่างหนึ่งอะ แล้วเราก็วาร์ปกลับไป ฟิว เฮ้ย เอาอะไฮเทค รอก่อนนะ น้องขาสวย พี่มาแล้ว อย่าเพิ่งโดด <laughs> อยู่ตรงขอบพอดีด้วยนะ เอายาไป อืม ลมพัดสวยๆ
ゲロリ。
yes เอาละแล้วก็ได้เวลามาปล่อยจรวดกันอีกรอบหนึ่ง แน่นอนว่าคนที่จะไปคือน้องขาสวย ก็บ้าแหละ เออ มีบางคนคิดเหมือนผมด้วยนะว่าเราอาจจะต้องเอาซอมบี้มาปล่อยจรวด <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับ เอาตุ๊กตาไปน่าจะดีกว่า ไปเลย สู่ความเวิ้งว้าง อันไกลโพ้น ลาก่อน เก็บกุญแจอีกรอบนึง แล้วก็ตุ้ม เออแตกพ่ายไป แล้วทีนี้เราก็ได้กุญแจสีเงินมาอีกอันหนึ่ง น่าจะเอาไปไขให้กับน้อง น้องที่โดนถอนฟันได้ ฮะ ทีนี้ก็ เฮ้ย ก็ช่วยได้เกือบครบแล้วนะ ยกเว้นน้องยันจังคนเดียวนี่นะ ที่ ที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำไง <laughs> หลงทางด้วยตู รอแป๊บ น้อง น้อง น้องถอนฟันอยู่ไหน อยู่ข้างบน ขอบคุณครับ น้องอยู่นี่ ไข
ちょっと漏らした。
<laughs> หน้าตาล่าเริงขึ้น อ่า แล้วก็ อะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ่า ผมแค่มาผิดทางเท่านั้นเองเนี่ย แต่ผมเจอของใหม่ว่ะ ผมจะมาช่วยน้องคนนี้ เอาล่ะ เราเซฟก่อนนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเกมมันจุกผมอีก ไม่ได้ เราไม่ยอม ว้า
お家に帰りたいの。
น่าจะได้ตัวจริงแล้วนะ หรือว่าอันนี้มันคือที่เปิดอะ ว้าว อืม ตื่นได้แล้วอย่าขี้เศร้า ช่วยยันจังออกมา
めんどくせえなの。
yes เป็นความผิดของทุกคนนั่นแหละ ใช่ ใช่ไหม เขาพูดแบบนั้นเหรอ แล้วทีนี้ฉากจบก็เป็นของเรา ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว
やば。
ซะ อีกข้า กลับบ้านกัน โอ้โห น้อง น้องโดนกรดเลี้ยวลวกน่าสงสารมาก ปูนปูน เอาอะ รอดทุกคน ไม่มีใครตาย แล้วไงต่อ <laughs> ยังจะนอนอีกเหรอ เออ แต่สองคนนี้เห็นอยู่ด้วยกันตั้งแต่ภาคสองแล้วนะ เขาเป็นพี่น้องกันป่ะ น่าสงสัยมากเลย เอ เหมือนมาอยู่ในป่า พร้อมกับเสียงจักจั่นที่กรีดร้อง เขานอนตลอดเวลาจริงๆว่ะ มันเหมือน ทำไมเขาทำเหมือนแบบโลกล่มสลายแล้วอะ แล้วมันไม่มีคนอยู่อีกแล้วอะไรแบบนั้นเลย เอ๊ะ อันนี้คือพระจันทร์เฉยๆใช่ไหม ไม่มีอะไร เอ๊ะ ฉากจบมัน ไม่มีอะไรเลย ผมว่ามันต้องไปเล่นฉากจบอื่นนะ มันน่าจะเชื่อมกันอ่ะ แล้วก็อธิบายอะไรได้ อ่า ตอนนี้ยังสรุปอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าท้องฟ้ามันเหมือนกับเป็นโลกจำลองหรือว่า อยู่ในโปรแกรมอะไรแบบนั้นเลยนะ อ้าว ตุ๊กตาอีกแล้วเหรอ อืม ตรงนี้มีรอยเท้าน้องหัวทองไปด้วย เอาละครับ และนี่ก็เป็นฉากจบแรกที่เราได้มา ชื่อว่าฝันร้าย ทุกคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับฉากจบก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อืม ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันให้ฟีลแบบ เหมือนอารยธรรมมนุษย์ล่มสลายไปแล้ว <laughs> อะไรแบบนั้นเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สาเหตุที่มาที่ไปใช่ไหม ยังฟันธงอะไรไม่ได้ อืม อาจจะต้องรอดูฉากจบอื่นๆควบคู่กันไปด้วยอะ ไว้ part ต่อไปก็มาตามหาฉากจบอื่นๆกันนะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ